เหมือนบ้านหลังหนึ่ง อบอุ่นใจ มีเราทุกคนอยู่ร่วมกัน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ นั่นก็คือเรื่องของการโฆษณาครับ หลายๆคนคงเคยสงสัยว่าทำไมเวลาเห็นโฆษณาแล้วถึงอดใจไม่ไหว อยากซื้อตามบ้าง หรือเคยรู้สึกว่าสินค้าที่ซื้อมามันไม่ได้ดีอย่างที่โฆษณาไว้เลย วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันครับ ทุกวันนี้ เราถูกโฆษณาเข้ามาลุมล้อมจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นทีวี โทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่ป้ายโฆษณาตามท้องถนน คำโฆษณาเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเน้นไป ที่การสร้างความต้องการให้กับผู้บริโภค ทำให้เราอยากได้ อยากมี อยากลอง ซึ่งบางครั้ง ก็อาจจะทำให้เราตัดสินใจซื้อสินค้าโดยที่ไม่ได้พิจารณาถึงความจำเป็นที่แท้จริง คำถามที่น่าสนใจก็คือ ทำไม เราถึงเชื่อโฆษณา ได้ง่ายขนาดนั้น คำตอบก็คือคำโฆษณาส่วนใหญ่จะใช้เทคนิคทางการตลาดที่เรียกว่า อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง คำเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกว่าสินค้าชิ้นนั้นสามารถแก้ปัญหาของเราได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนว่ามันฟังดูน่าสนใจมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่เป็นตามที่เราคาดหวังก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น โฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บอกว่า ช่วยลดน้ำหนัก ได้ภายใน 7 วัน หรือโฆษณาครีมบำรุงผิวที่บอกว่าทำให้ผิวขาวใสภายใน 1 สัปดาห์ คำเหล่านี้เป็นคำที่เกินจริง และอาจทำให้เราหลงเชื่อได้ง่าย แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคำโฆษณาเหล่านี้ล่ะ 1. ตั้งคำถาม ก่อนตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่าง ลองถามตัวเองก่อนว่า เราต้องการสินค้านี้จริงๆหรือเปล่า สินค้านี้มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของเราหรือไม่ 2. เปรียบเทียบข้อมูล อย่าเพิ่งเชื่อคำโฆษณาเพียงอย่างเดียว ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม จากแหล่งอื่นๆ เช่น รีวิวจากผู้ใช้จริง หรือข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ 3. อ่านฉลาก อ่านฉลากสินค้าให้ละเอียดเพื่อดูส่วนประกอบและคำเตือนต่างๆ 4. ระวังคำที่เกินจริง คำว่ามหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ ที่สุด ดีที่สุด สคบ.จะควบคุมดูแลในเรื่องของโฆษณาเกินจริง ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อผู้บริโภค การรู้เท่าทันโฆษณาเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้เราเป็นผู้บริโภคที่ฉลาด และสามารถตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าได้อย่างถูกต้อง ไม่ตกเป็นเหยื่อของคำที่โฆษณาเกินจริง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เราได้เล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากข้อมูลที่นำมาฝากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องทางของเรา เพื่อ รับฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้กันอีกนะครับ ขอบคุณครับ
เดินข้างหน้าด้วยหัวใจที่พึ่งศรัทธา ชี วิตนั้นมีรักไม่มีวันต้องเศร้าใจ เรามีเพื่อนคอยเคียงข้างจะไม่ต้องกลัวอะไร